ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆในกลุ่มซื้อขายอุปกรณ์ขี่ม้ากลุ่มคนรักม้าแล้วก็กลุ่มคนเลี้ยงม้าทุกท่านนะครับวันนี้ผมมีเป็นงานมีดปาดร่องบัวมานะครับนี่นะฮะเป็นตัวที่ผมสั่งมานะฮะได้ราคาถูกมามากเลยก็เลยขายในราคาที่ลูกค้าพอที่จะจับต้องได้นะครับก็ตัวงานนี้นะครับก็เป็นงานนำเข้านะครับแล้วก็เป็นงานที่ราคาต้นทุนจริงๆแล้วก็ผมก็จัดให้เพราะว่าปกติเนี่ยลูกค้าที่หาซื้อมีดปาดร่องบัวทั่วไปเนี่ยเราก็มันเป็น item ที่หาซื้อยากอยู่แล้วด้วยแล้วก็ราคาค่อนข้างสูงนะครับปกติก็ราคาตั้งแต่หลักพันคือที่เคยเห็นถูกสุดก็800 900นะครับแต่วันนี้ผมไม่ขายราคานั้นครับในช่วงสถานการณ์นี้จัดให้ในราคาพิเศษลดเหลือเพียง390 บาทครับจัดส่งให้ฟรี EMS เก็บเงินปลายทางก็ส่งฟรีนะครับตัวมีดนี้ลูกค้าก็ถามกันมาเยอะว่าเฮ้ยมันจะคมไหมน้องราคางี้ คือเดิมเนี่ยโรงงานเขารับมาก็คมในระดับหนึ่งแล้วนะครับเพราะว่าเขาใช้เครื่องรับมาแต่ว่าลูกค้าที่เขาเป็นช่างทำมีดอยู่แล้วเขาก็บอกว่าบางทีเขาเอาไปขึ้นคมใหม่มันจะดีกว่ามันจะคมกว่าผมก็เลยเอามาขึ้นคมใหม่ให้ลูกค้าด้วยนะครับถ้าเกิดของใครที่สั่งไปแล้วก็เอ้ยมีรอยรับมีอะไรไปนี่ก็คืออันนี้คือผมขึ้นคมไปให้มันคมกว่าเดิมที่โรงงานทำมานะฮะบางทีเดี๋ยวลูกค้าเข้าใจว่าเอ้ยเป็นงานมือสองหรือเปล่าไม่ใช่มือสองนะพี่อันนี้ของมือหนึ่งของใหม่จากโรงงานเลยนะฮะก็เดี๋ยววันนี้ผมให้ดูว่ามันคมมันโอเคไหมไม่รู้จะเอาอะไรมาเทสก็เอาแครอทมานะฮะดูนะฮะพี่ๆนี่นะ เวลาที่เราใช้ปาดนะฮะตัวร่องนะครับนี่เราเอาไซส์เซาะร่องนะครับเป็นร่องเลยใช่ไหมฮะ เพราะว่าเราปาดตรงร่องกลางซึ่งเนื้อมันก็จะค่อนข้างนิ่มๆหน่อยแต่ว่ามันก็จะมีความแข็งความหยุ่นเราต้องการความคมตรงนี้นะฮะนี่นะฮะ เซาะร่องได้นะครับบางทีลูกค้ากลัวไปเฮ้ย ซื้อไปมันจะปาดเข้าหรือเปล่านี่ผมก็ลองปาดให้เห็นกันเลยนะฮะ ไม่รู้จะเอาอะไรมาเทสนะก็เลยเอาแครอทที่บ้านเนี่ยนะครับมาเพราะมันก็แข็งๆใกล้ๆกัน นะฮะยังไงลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะฮะทักมาได้นะครับราคานี้เป็นราคาที่หาซื้อยากมากแล้วก็ ผมได้ราคาถูกมาจริงๆแล้วก็ผมปกติคือลูกค้าที่ซื้อของจะรู้ว่าผมแบบเอากำไรนิดเดียวแล้วก็ขายให้ลูกค้าราคาไม่แพงมากนะครับพอจับต้องได้นะสำหรับพี่ๆท่านใดที่กำลังหาเก็บอุปกรณ์เกี่ยวกับการ แต่งกีบตัดแต่งกีบนะครับก็มีดปาดร่องบัวก็เป็นอีกหนึ่ง item ที่น่าสนใจนะฮะยังไงฝากรายการนี้ไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ